มือใหม่หัดเลี้ยงน้องปอมนะครับผมจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างต้องดูแลยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมอธิบายให้ฟังครับ อย่างแรกต้องเข้าใจก่อนนะครับผมน้องอายุ สองถึงหก เดือนก็คือน้องช่วงอายุแรกๆที่เราแนะนำให้ย้ายบ้านได้อย่างฟาร์มทั่วไปนะครับผมอย่างเช่นฟาร์ม heropom ก็ตามนะอย่างน้อยๆสองเดือนขึ้นไปนะครับผมถึงจะย้ายบ้านเพราะเราจะต้องเช็คเรื่องของร่างกายน้องหมาก่อนว่าฟันขึ้นหรือยังกินอาหารเม็ดได้หรือยังนะครับผมถึงจะย้ายบ้านได้และในช่วง สองถึงสาม เดือน สี่ เดือนแบบนี้นะครับผมเป็นช่วงที่เหมาะกับการฝึกฝนมากถ้าเกิดว่าใครที่รับน้องหมาไปนะครับผมแล้วอยากจะฝึกน้องในช่วง สามถึงสี่ เดือนอะไรก็ตามที่เป็นพื้นฐานอันเนี้ยผมแนะนำให้เป็นวัยนี้ดีที่สุดครับต่อไปเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของสีอ่ะเรามาดูก่อนนะครับผมว่าสีอะไรเนี่ยที่จะดูแลยังไงบ้างนะครับอย่างสีแรกเลยนะครับนี่เป็นสีส้มแบบนี้นะครับผมสีส้มก็เป็นสีมาตรฐานทั่วไปนะครับผมที่หลายๆคนก็ชอบมาแล้วผมก็แนะนำให้เป็นสีส้มด้วยเพราะสีส้มคือเป็นสายพันธุ์ที่ทางฟาร์มของเราพัฒนาสายพันธุ์มาอย่างดีเยี่ยมเลยนะทำให้น้องๆเนี่ยคลอดออกมาคอกใหม่ๆเนี่ยนะครับผมโตมาใหม่ๆเนี่ยสวยขึ้นนะและราคาไม่แพงด้วยส่วนเรื่องของการดูแลครับผมเหมือนเดิมครับผมเนี่ยขนแน่นฟูๆก็หวีทุกวันนะครับผมคำน้ำตรงคำน้ำตาอะไรก็เช็ดบ่อยๆสำหรับสีขาวนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเนี่ยเห็นไหม สีขาวนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของคราบน้ำตาเราก็ต้องเช็ดกันบ่อยๆนะครับผมหรือว่าสีขาวเนี่ยข้างหลังจะออกเป็นสีครีมนะครับมันจะไม่ได้ขาวล้วนนะการทำความสะอาดการอะไรอย่างเงี้ยมันดูเหมือนสะอาดตาดีอ่ามันดูแบบคลีนคลีนดีประมาณนี้นะครับสีขาวก็เป็นอีกสีหนึ่งที่หลายคนก็ชอบนะแล้วปีนี้นะครับผมเป็นปีที่สีขาวบูมมากๆนะผมใครที่ชอบสุนัขสีขาวเนี่ยมาที่ฟาร์มได้เลยมีทั้งมินิ bichon โคตอนมัลติสมีหมดนะครับต่อไปนะครับผมเป็นสีเข้มๆนะสีโทนดำๆอย่าง black tan อย่างนี้นะครับผมคนนี้เป็นคุณพ่อคอปชายนะครับผมเป็นไงสี black tan นะครับผมจะมีความแทนที่หน้ามีสีทองแล้วก็สีดำแบบนี้นะครับผมเรื่องของการดูแลสีดำเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูแลง่ายอ่านี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันแล้วก็นิยมมากครับผมเพราะว่ามันเท่และสีของน้องปอมนะครับผมยังมีอีกหลากหลายสีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ tricolor นะครับหรือว่าจะเป็นส่วนของเมอร์เล่ก็มีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็มาที่ฟาร์มได้ข้อที่สองนะครับผมก็คือการอาบน้ำแล้วก็ดูแลน้องหมานะครับในแต่ละวันเราต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องของการหวีขนคราบน้ำตาแล้วก็ขี้หูอ่าพวกนี้นะครับก็ต้องทำความสะอาดแคะกันไปสำหรับการหวีขนน้องหมานะครับผมต้องฉีดไปที่หลังของน้องก่อนแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ลูบไปทั่วตัวนะครับผมสเปรย์แบบนี้จะช่วยทำให้กลิ่นหอมนะฮะแต่ไม่ใช่สเปรย์อาบแห้งไม่ใช่นะมันเป็นสเปรย์แบบเอาไว้ฉีดขนอะไรอย่างงี้เห็นไหมขนก็จะนุ่มลื่นแล้วเวลาเราหวีขนน้องหมาเนี่ยเนี่ยมันจะพองมันจะฟูแล้วน้องก็จะไม่เจ็บด้วยนะครับเนี่ยก็จะเป็นข้อดีอยากให้ทุกคนลองดูเอาไว้นะครับ สวยมากของที่ฟาร์มเรานะครับผมเรามีการสอนการเลี้ยงหนึ่งชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นอะไรพวกนี้เนี่ยเราสอนหมดเลยนะครับผมการดูแลน้องหมาต่างๆเนี่ยมารับที่นี่เนี่ยสบายใจได้นะครับผมไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามถามได้หมดทุกเรื่องเลยนะครับเป็นไงเล่าสวยเลยไหมพอเราหวีเนี่ยน้องจะสวยขึ้นเลยนะครับเห็นไหมเฮ้พองๆอย่างนี้เลยนะครับพองๆอย่างนี้เลยคนนี้ก็ยังว่างนะครับ <laughs> ใครสนใจแคปหน้าจอมาที่ LINE at sign heropom อาบน้ำก็ประมาณสองอาทิตย์หนึ่งครั้งนะครับผมโดยเฉลี่ยประมาณนี้กำลังดีนะครับไม่ต้องอาบบ่อยเรื่องที่สองนะครับผมก็คือเรื่องของอาหารเตรียมอาหารไว้ให้น้องหมาครับผมตามสูตรอายุของเขาเองนะครับผมเขาอายุเท่าไหร่ก็หาซื้อสูตรนั้นเพราะอะไรเม็ดของอาหารน่ะมันไม่เท่ากันนะครับผมบางตัวน้องหมาตัวใหญ่ไปกินอาหารหมาเด็กกลืนเลยไม่เคี้ยวเพราะมันเม็ดมันเล็กนะครับผมแต่ถ้าหมาเด็กกินอาหารหมาเด็กเนี่ยมันจะพอดีกับปากเขาพอดีอ่าหรือว่าถ้าเป็นเม็ดใหญ่จนเกินไปสำหรับสุนัขหมาโตหมาตัวใหญ่นะครับแล้วไปให้หมาตัวพันธุ์เล็ก ๆ กินอย่างนี้นะครับผมก็กินไม่ได้ <laughs> สูตรนะครับผมก็ต้องให้มันตามเป๊ะๆของเขานะครับผมให้แค่สองมื้อเช้าแล้วก็เย็นพอนะครับอันนี้แล้วแต่ขนาดไซส์ของน้องหมาแล้วก็แล้วแต่พฤติกรรมการเลี้ยงดูไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผมได้หมดแต่ขอให้ปริมาณต่อหนึ่งวันของน้องที่ควรจะได้รับสารอาหารเนี่ยให้มันครบถ้วนแล้วกันส่วนในเรื่องของอาหารเสริมนะครับผมนี่ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะผมจะต้องเสริมเอาไว้ในสุนัขปอมเมอเรเนียนนะครับเรื่องของโรคทางพันธุกรรมนะครับก็จะมีอยู่สะบ้าเคลื่อนสะโพกหลุดนะครับผมสะโพกเสื่อมนะครับผมประมาณนี้ตัวนี้จะช่วยเรื่องของข้อต่อข้อสะบ้าได้ดีเพราะมันเป็นโอเมก้านะครับผมก็คือเป็นตัว cute oil นะครับผมไม่ใช่ fish oil นะตัวนี้เนี่ยครับไม่มีกลิ่นคาวของปลาน้องหมาทานง่ายมากเพราะว่ามันเป็นวิตามินมันไม่ใช่ยานะครับแล้วก็ในส่วนของปอมเมอเรเนียนโดยเฉพาะเลยเนี่ยก็คือเรื่องของผิวหนังแล้วก็ขนนะครับในส่วนของขนมน้องหมานะครับผมถ้าวัยเด็กเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้กินหรอกอาหารคนก็ไม่เอา อาหารคนนี่ไม่เอาอยู่แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ขนมของน้องหมาเนี่ยยังไม่แนะนำเพราะอะไรน้องหมาวัยเด็กครับระบบการย่อยอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ดีเท่ากับสุนัขที่โตแล้วนะครับผมอาจจะเกิดการท้องเสียหรือว่าแพ้อาหารขึ้นมาได้นะในวัยเด็กเนี่ยอยากให้เน้นในเรื่องของอาหารของเขาเป็นหลักไปก่อนนะครับข้อที่สี่ครับผมก็คือเรื่องของการกักบริเวณแล้วก็พื้นที่นะครับผมเห็นไหมของเราเนี่ยมีข้อมีการกักบริเวณนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อให้น้องหมาเนี่ยเขาได้อยู่ในพื้นที่ของเขาถ้าเป็นหมาวัยเด็กนะครับผมอายุ สองถึงหก เดือนเนี่ยจะต้องพักผ่อนเยอะๆนอนเยอะๆอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆการพักผ่อนเยอะๆครับทำให้ร่างกายน้องไม่เกิดอาการเพลียหรือว่าไม่สบายนะครับผมดังนั้นเราจึงต้องมีคอกแบบนี้นะครับเพื่อกักบริเวณของเขาจริงๆแล้วใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับผมเมื่อโตขึ้นนะลูกค้าเปิดประตูค้างไว้เลยครับผมน้องเดินเข้าเดินออกเองเดินเข้าไปอึฉี่เองเดินเข้าไปนอนเดินเข้าไปกินเองแล้วแต่เขานะผมเพื่อสร้างระเบียบวินัยในการอยู่ในคอกเนี่ยมีข้อดีเยอะมากนะครับผมในเรื่องของการไม่เครียดไม่กังวลนะเพราะเคยอยู่คอกมาตั้งแต่เด็กจนโตอยู่แล้วแล้วก็เกิดอาการอ้อนเนี่ยครับผมอย่างเงี้ยเขาต้องง้อเราเพื่อที่จะให้เราออกมามันก็จะเกิดการเนี้ยเพื่อไม่ให้เกิดการตามใจมากจนเกินไปและสำหรับพื้นนะครับผมที่ทุกคนเห็นแบบนี้นะครับก็คือพื้นที่เป็นผ้านะครับเมื่อพื้นที่เป็นผ้าแบบนี้นะครับเรา จะไม่ปล่อยให้น้องเดินบนพื้นลื่นอ่าพอน้องเดินบนพื้นลื่นปุ๊บครับผมขาแบะขาคดขางอหรือว่าสะบ้าเคลื่อนเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นกระโดดสองขายืนสองขานะครับผมประมาณนี้ตัวนี้จะช่วยได้ดีนะครับผมพวกผ้าแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีใครถามว่าที่บ้านเป็นพื้นกระเบื้องทำยังไงล่ะ <laughs> บ้านเป็นพื้นกระเบื้องนะครับผมก็คือเราก็ปูผ้าในบ้านไปนะครับในช่วงที่น้องปล่อยวิ่งเล่น สิ่งที่ช่วยได้คือการตัดเล็บให้สั้น ตัดขนอุ้งเท้าให้สั้นนะครับผมน้องหมาจะได้เดินได้สะดวกนะและสำหรับพื้นที่นะครับผมผมมองว่าไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเลยนะจะเลี้ยงในคอนโดก็สบายมากๆ จะเลี้ยงในบ้านก็ยิ่งสบายเข้าไปอีกนะครับผมเพราะพื้นที่ของน้องเนี่ยใช้แค่นิดเดียวเองตัวเขาเล็กแค่นี้นะไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเลย ข้อห้าครับผมการฝึกฝนสุนัขในช่วงอายุ สองถึงหก เดือนเนี่ยมีประสิทธิภาพได้ดีนะครับผมอย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่แรกว่าเป็นช่วงที่น้องจะเกิดการเรียนรู้และจดจำไปตั้งแต่เด็กจนโตนะก็คืออยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษในช่วงนี้จึงสามารถที่จะฝึกสุนัขได้แล้ว ในน้องปอมเด็กๆแบบนี้นะครับผมทำอะไรได้บ้างล่ะหนึ่งเลยก็คือฝึกอึฝึกฉี่ให้เป็นนะครับผมหรือว่ากินข้าวให้มันตรงเวลา <laughs> กินข้าวให้หมดจานนะครับผมต่อไปก็เป็นการนอนหรือว่าจะฝึกเรียกชื่อด้วยนะครับผมแค่นี้พื้นฐานธรรมดาที่มันควรจะเป็นไปได้นะครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือฝึกเงียบฝึกไม่ตามใจมากจนเกินไปนะครับผมทำให้สุนัขดื้ออะไรพวกนี้พื้นฐานฝึกไปก่อนนะครับ advance เนี่ยผมแนะนำให้น้องอายุเยอะๆหน่อยแล้วเราก็สามารถที่จะฝึกฝนต่อได้ ข้อหกนะครับผมเป็นเรื่องของสุขภาพของน้องหมาที่จะต้องคอยเช็คกันทุกๆ ปี พาน้องไปตรวจสุขภาพทุกๆ ปีครับผมหรือไปฉีดวัคซีนนั่นแหละ และเรื่องของเห็บหมัดต่างๆนะครับผมที่จะติดตามตัวน้องหมาไป อันนี้ก็ต้องแล้วแต่กรณีกันไปนะครับผมไม่ใช่ว่าเดินสนามหญ้าพื้นหญ้าแล้วคุณจะเป็นเห็บหมัดซะทีเดียว ไปติดกับสุนัขตัวอื่นที่เป็นเห็บหมัดซะทีเดียวนะครับผมบ้านเราเนี่ยมีฝุ่นมีไลมีอะไรพวกนี้นะครับผมก็มีเห็บหมัดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหากน้องหมาเจอเห็บหมัดนะครับผมให้ดูจากผิวหนังของตัวน้องหมาเลย หรือมีกลิ่นสาบแปลกๆพิเศษนะครับสุนัขเกิดอาการเกาคันเป็นพิเศษนะครับผมในส่วนของตรงนั้นเนี่ยเราเรียกว่าน้ำลายเห็บหมัดทำให้ในส่วนของผิวหนังเนี่ยเกิดการระคายเคืองและเปลี่ยนสีเป็นสีดำสำหรับการดูแลก็ง่ายมากครับผมจริงๆผมแนะนำให้ไปปรึกษากับคุณหมอนะเพราะเราต้องดูว่าน้ำหนักของน้องหมาเท่าไหร่ใช้ยาตัวไหนถึงจะเหมาะสม และวิธีเยอะแยะเลยครับผมไม่ว่าจะกินหยอดแช่ได้หมดเลย และที่สำคัญนะครับผม <laughs> ไม่ว่าสิ่งอะไรที่ผมอธิบายไปทั้งหมดเนี่ยสิ่งแรกเลยคือเราต้องมีน้องหมาก่อนนะครับผมและงบประมาณในการอาจจะรับน้องไปเลี้ยงเนี่ยครับผมผมก็มีแบ่งเกรดไว้อย่างชัดเจนนะครับผมเกรดเลี้ยงเล่นเลี้ยงเล่นเล่นเลี้ยงสวยๆน่ารักน่ารักนะครับผมก็จะมีเกรดราคาเบาๆนะครับผมหรือว่าจะเกรดสวยขึ้นมาอีกอ่ะอยากจะเลี้ยงสักทีเนี่ยเอาให้สวยๆไปเลยนะครับผมเพราะน้องก็อยู่กับเราเป็นอีกสิบ สิบปีนะครับเป็นเกรดโชว์สวยงาม แล้วก็เกรดต่อไปก็เป็นเกรดประกวดโชว์ประกวดเลยนะครับผมเอาแบบให้สวยแบบเต็มแม็กไปเลยนะครับเอาแบบประกวดได้เลยนะตรงนี้เราก็มีเหมือนกัน และไม่ใช่แค่สายพันธุ์เดียวครับผมอย่างที่ผมอธิบายไว้ไม่ใช่แค่ปอมนะครับผมมีสุนัขอื่นๆ อีกหลายสายพันธุ์พันธุ์เล็กเหมือนกันเลี้ยงด้วยกันได้ ก็คือมินิบิชองบิชองพูนะมัลทีสมัลติพูโคตอน Yorkshire Terrier หรือแม้กระทั่ง French Bulldog นะครับ สามารถเข้ามาที่ฟาร์มได้เลยนะครับผมที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกครับผมหรือกดติดตามช่องนี้เอาไว้ครับผมจะได้พาน้องๆมาให้ดูแล้วก็ให้สาระดีๆแบบนี้อยู่หลายๆคลิปสำหรับคลิปไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆนะครับสามารถติดตามได้ทาง Open Chat นะครับผม Open Chat เนี่ยเรามีเอาไว้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในกลุ่มนั้นเป็น community ของเรา เราจะส่งรูปในนั้นเร็วที่สุดก่อนที่อื่นอีกนะครับ และก็มีราคาพิเศษพาราพิเศษนะครับผมอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยอ่าถ้าใครที่จะเข้ามานะฟาร์มเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าทุ่มเลยลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะหรือโทร ศูนย์ แปด สาม สี่ หก ห้า ห้า สาม หก ห้า หรือถ้าใครทัก LINE มาจะดีมาก <laughs> LINE at sign heropom ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย